สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะนี่คือดวงของลูกค่ะประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ลูกๆจะต้องพบเจออะไรกันบ้างแม่หมอเกตเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันที่เรื่องงานเลยกันละกันนะว่าลูกๆจะต้องพบเจออะไรกันบ้างมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยค่ะบางคนมีการ เอ่อถูกเลิกจ้างบางคนจะต้องออกจากงานนี้อยู่แล้วบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดน แต่ถามว่าเป็นความสมัครใจของเราไหมเราก็มีความสมัครใจอยู่แล้วนะ ไม่ได้ถึงขั้นกดดันหรืออึดอัดอะไรบางคน วางแผนไว้มานานมากละแต่เพิ่งจะมีโอกาสได้แบบ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็คือช่วงนี้แหละนะคะส่วนคนที่ ยังอยู่ในองค์กรอาจจะได้รับงานเพิ่มหรือได้ทำอะไรที่เราไม่เคยได้ทำทุกอย่างมันดูท้าทายไปหมดเลยค่ะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่นะในช่วงนี้นะจ๊ะส่วนคนที่ทำธุรกิจของตัวเองค่ะในช่วงนี้อาจจะต้องมีการ หาอะไรมาทำเสริม เพิ่ม เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะเพื่อคาดหวังให้ได้เงินก้อนเข้ามา อย่างสม่ำเสมออาจจะเป็นช่วงที่ยอดขายเราตกเราต้องการปรับ ปรับกลยุทธ์ในการค้าสามารถทำได้นะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนบริวารเปลี่ยนหุ้นส่วนหรือว่ามีการเปลี่ยนที่ค้าขายเปลี่ยนออฟฟิศอะไรประมาณนั้นสามารถทำได้เลยนะจ๊ะในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของ การเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงช่วงนี้เหมือนอึดอัดค่ะ รออะไรบางอย่างก็ยัง คำตอบมันยังไม่เป็นไปในที่เราพอใจ มีการรอถูกเลื่อน คาดหวังเงินก้อนอาจจะล่าช้านิดนึงแต่ถามว่าได้ไหมทุกอย่างมันได้แน่นอนแต่เพียงแค่ว่ามันช้าจากที่เรากำหนดไว้สามวันเจ็ดวันต้องได้กลายเป็นว่าสิบห้าวัน สิบสองวันอะไรประมาณนั้นแต่ถามว่าได้ไหมได้นะคะส่วนเรื่องของสุขภาพช่วงนี้มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ได้นอนโรงพยาบาลนะเธอ ระมัดระวังนิดนึงการป่วยกระทันหัน การผ่าตัด คือมันถึงเวลาที่ต้องผ่าแล้วหรือเปล่าประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์ผ่าตัดมีเกณฑ์นอนโรงพยาบาลกระทันหันมีเกณฑ์เจ็บป่วยกระทันหัน มีเกณฑ์แบบ เป็นโรคที่เราแบบเฮ้ยเป็นได้ไงวะ งงงๆเป็นแบบงงๆนะคะระมัดระวังนิดนึงเรื่องของสุขภาพค่ะ ช่วงนี้รับประทานอาหารก็ ระมัดระวังนิดนึงนะลูกนะระวังท้องอืดท้องเฟ้อระวังกรดไหลย้อนจุกเสียดนะครับส่วนเรื่องของความรักค่ะ ในช่วงนี้ความรักของคนมีคู่แล้วแม่อยากจะให้หนูอะใส่ใจคนรักนิดนึงเติมความหวานให้เขาหน่อยพาไปทำกิจกรรมร่วมกันนิดนึงนะถามว่าทุกอย่างมันราบรื่นไหมก็อาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างในช่วงนี้นะครับอยากจะให้หันหน้าคุยกันเปิดใจคุยกันหน่อยมีความคิดเห็นที่ไม่ลงตัวอาจจะคิดกันคนละแบบเราคิดอย่างเขาคิดอย่างให้เปิดใจคุยกันนิดหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของคนโสดค่ะคนโสดคนวันอาทิตย์เป็นยังไงอาจจะ โฟกัสเรื่องของตัวเองมากไป เลยยังไม่อยากสนใจใครยังไม่อยากมีใครเข้ามาพอมีเข้ามาปุ๊บก็คือคุยได้ เฮฮาปาปิงโกะได้แต่ยังไม่ได้โฟกัสอะไรสักเต็มร้อย คือ ถ้าถ้ายังไม่ใช่อย่าเพิ่งไปให้ความหวังเขานะลูกนะเดี๋ยวเขาจะเสียเวลาเกินนะครับนี่คือดวงคร่าวๆของคนวันอาทิตย์จ้า